เอาละตอนนี้มาถึงแปลงที่ดินเราแล้วนะคะ นี่ค่ะที่ดินเรา เห็นไหมคะมองออกไปก็จะเห็นศาลแขวงอยุธยานะคะศาลแขวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอยู่ตรงกับแปลงที่ดินเราเป๊ะเลยค่ะ นั่นนะคะ อาคารสี หลังคาสีส้มๆแดงๆนั่นนะคะศาลแขวงพระนครศรีอยุธยาอยู่หน้าแปลงที่ดินเรา ภายในแปลงที่ดินเรานะคะ เป็นที่ดินถมแล้วเนื้อที่สามไร่นะคะ แปลงนี้ เหมาะมากๆค่ะสำหรับทำโครงการปลูกบ้าน ปลูกบ้านขายหรือทำ หอพักอพาร์ตเมนต์ได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้เป็นพื้นที่ผังสีชมพู เหมาะสำหรับเป็นที่อยู่อาศัยเป็น หอพักเป็นอพาร์ตเมนต์เป็นโครงการบ้านจัดสรรเล็กๆนะคะ ย่อมๆได้เลย ที่ดินถมแล้วเป็นสี่เหลี่ยมค่ะสามไร่ราคาไม่แพงเลยนะคะ